ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้อีสานออนซอน Channel จะพาท่านผู้ชม มารับชมรับฟังเสียงนอนกรนของพ่อพลายเอกชัย ช้างที่ทางเจ้าของผู้ดูแลได้ทำเรื่องน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นช้างสำคัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในคลิปก่อนนะครับที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน มีเสียง sound ดนตรีเข้ามาแทรกนะครับทำให้ได้ยินเสียงไม่ชัดเจน วันนี้ก็เลยจัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมเต็มๆอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะไปติดตามรับชมกด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
มาตายตามมามาตาย
คนที่ตัวเราเป็นคนอยู่ใต้
บ่บอกว่าบ่ต้องไปถามว่าเพราะว่าบ่ถามว่าบ่ต้อง บ่ได้
ผมบอกว่า
อืมผมบ่ได้ดีแล้วครับว่าไปที่ก็บ่ดีแต่ได้คนเฮาเนี่ยแต่เกิดมาแรกแล้ว ยังบ่ได้
คนเขา
ตาม
สนใจยิ่ง บารมี
เออ
เขาไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปโทษเรา ที่ที่เขาทำให้มันแบบนี้
อืม
คนไทยผม ลาบ ลาบมาเลย
ที่นี่ก็ต้องมีคนเดียวที่นี่ตายคนเดียว
คิดเงินมา
ผมบ่คิดว่า เราจะของผมบ่คิดว่าจะไปส่งคนถึงไม่ว่างไปอยู่คนไม่ว่าง
ผมไม่คิดถึงอะไร
คิดแค่ขอเราเป็นไปถวายเขา ที่ถวายงานนี่คนนี้ไม่
หนาไปที่ว่าจะเป็นอะไร
ขอให้คนได้
โอกาสนี้มันจะเป็นที่ ที่
มันบ่ฮู้ว่า ผมบ่ฮู้ว่าจะของจะตายตอนไหน มันบ่เห็นคนเป็น
ผมไม่ตั้งความหวัง
บ่ตั้งความหวัง
เพราะผมไม่ได้
มาเบิ่ง
ผมตั้งความหวังไว้อย่างนี้ ไม่ใช่เราเป็นมัน
ความหวังตรงนี้ อยากที่คนนี้คือคนแบบนั้น ก็เอามา
เป็นยืนที่ผมได้คือบ่ได้ร้านนะ ผม
มันมันต้องเห็นคนไปเลยเป็น มันหูน้องตายมันหู มันคือ บ่ต้องมาคุยกันก็ได้ขอให้มัน ขอให้ กันก็หางตามันเจอกันประมาณนั้น เจอบ่ ขอให้มองเห็นกันอยู่
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือเสียงนอนกรนของพ่อพลายเอกชัยที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ก็หยอก
เวลาหมดหมดเวลาขอลาทุกท่านไปก่อน
เวลาเราคล้ายๆมัน คือ
พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
คุยอะไรนะ